สวัสดีครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามา เล่าประสบการณ์และก็ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ใครอยากมีธุรกิจการงานนะครับทุกคน นี่คือเครื่องบดของผมนะครับ แล้วก็จะทำหลังคา ยังไม่ได้บดนะครับ ต้องทำหลังคาก่อน นี่ครับ พลาสติกนะครับ นี่พลาสติกรีไซเคิล เพิ่มกำไร เพิ่ม ได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับ เราซื้อมานะครับ อันนี้ผมซื้อมาเป็นเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมก็เอามาแยก นี่ครับ แยกเสร็จแล้ว ผมก็จะบดนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อมาแบบนี้นะครับ อย่าสะดุดดูแบบนี้ แบบนี้ผมไม่ซื้อนะครับ ผมซื้อเฉพาะ ที่ยังไม่แกะเครื่องมานะครับสำเร็จรูปเลยครบชุดนะครับ นี่ ผมจะเอาเฉพาะ ที่ผมซื้อมา เป็นเครื่องแล้วก็แยกชิ้นส่วนออกมา จากนั้นผมก็จะมาแยกบดนะครับ นี่ครับ เครื่องบด ของบางอย่างนะครับ ที่ผมไม่บดนะครับ ผมก็จะไปชั่งกิโลขาย ส่งโรงงานนะครับ มีโรงงานรับซื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ที่ ผมแยกออกมาซื้อมานะครับ คำว่าของเก่านะครับ มีหลายแบบนะครับ ทุกคนนี่ครับ อย่างผมนี้ผมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ามาแยกชิ้นส่วนขายนี่ครับ แยกเหล็กออกแยกอลูมิเนียม แยกสายไฟนะครับ แยกจากนั้นก็ แยกชนิด แยกเชื้อบดนะครับ นี่ คือพลาสติก นะครับ แล้วก็ยังมีหลายอย่างนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ มุมนี้เป็น ที่ แกะเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าของผมนะครับ ที่แยกนี่อันนี้ผมซื้อมานะครับ ลูกค้าเอามาส่ง ก็ยังไม่ทันคัดแยกนะครับ มีหลายอย่างนะครับ นี่ มีเศษเหล็กนะครับ ช่วงนี้เศษเหล็กลง มีเศษเหล็กมี โทรทัศน์นะครับ แล้วก็มี โลมิเนียมนะครับ ที่ผมแยกนะครับนี่ครับ เครื่อง ทีวีเก่า มีทีวีเก่า แล้วก็มีแอร์นี่แอร์นะครับ หลายอย่างมากเลยครับ นี่แยกแอร์ แล้วก็ เศษเหล็กนี่เศษเหล็กนะครับ เศษเหล็กก็มีเครื่องซักผ้านี่เครื่องซักผ้าที่พังแล้ว เสียแล้วนะครับ นี่ก็พลาสติกแข็งนี่อันนี้เป็นกระสอบพลาสติกแข็งลูกค้าเอามาส่งครับยังไม่ทันคัดแยกครับ นี่ครับก็ต้องมานั่งแยกอีกนี่ครับ อันนี้เป็นทีวีเก่า นี่ทีวีเก่า ยังไม่ แกะคัดแยกครับอันนี้ผมซื้อมาแยกแกะนะครับแยกแบบไหนครับ ผมก็คือแยกบอร์ดนะครับ แกะบอร์ดแยกทองแดง ส่วนพลาสติกแข็งโครงทีวี โครงทีวีนี่ เป็นพลาสติกแข็งราคาดีมากเลยนะครับ ก็ต้องแกะนะครับแยกชิ้นส่วนออกมา นี่ครับ หลายอย่าง มากเลยนะครับนี่ครับ กว่าจะได้เงินนะครับก็หลายขั้นตอนนะครับกว่าจะได้ขายนะครับ นี่คือการ คัดแยกแบบ ไม่เสร็จนะครับ แยกได้ หลายอย่าง นี่ก็ต้องแยกอีกนะครับนี่ต้องใช้เวลานะครับ นี่ครับนี่ก็ต้องแยก ส่วนนู้นก็เป็นตู้เย็นนะครับนี่ตู้เย็นซื้อมาวันนี้ นี่ครับ ได้เยอะมากเลยเอามาไม่หมดนะครับ ตู้เย็นหลายเครื่องนี่ ผมแยกแกะออกมาผมก็จะบด ส่วนชั้นตู้เย็นนะครับ ชั้นตู้เย็นส่วนมากจะเป็น พลาสติก แข็ง นะครับ ส่วนนี้ก็แยกนะครับนี่ครับทำทีละอย่างนะครับ จริงผมใช้คนไม่เยอะนะครับ คนน้อยมากลง คนงานน้อยครับ แต่ผมจะค่อยๆทำไปไม่เร่งนะครับไม่เร่งไม่รีบนี่ครับ ส่วนนี้ก็ต้องไปแยก พลาสติก แข็งพลาสติกอ่อน นี่ครับ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นี่ผมจะส่งยกคันไปเลย นี่ครับมอเตอร์ไซค์ ขายยกคันนะครับ นี่ครับ ขายยกคันแบบนี้ จะไม่แยกนะครับเพราะว่าทำไม่ทันนะครับทุกคน นี่ครับทำหลายอย่างไม่ทัน เป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่า อันนี้แยกยากเลยครับ แยกง่ายก็คือนี่เลย นี่เลยครับ เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ พลาสติกนะครับถ้าบดออกมา กิโลหนึ่งก็โอ้ หลายบาทเหมือนกันครับ แพงกว่าเศษเหล็กก็แล้วกันนะครับนี่ครับ แถมทำง่ายด้วยนะครับงานพลาสติก ถึงเบาก็จริงครับแต่เป็นงานที่ทำง่ายนะครับ ส่วนงานอลูมิเนียมเป็นงานที่แกะยากนะครับซื้อมาก็แพง นี่ครับ ส่วนเครื่องซักผ้านะครับนี่เครื่องซักผ้าสีขาว ถ้าปลดออกมาสีขาวก็ราคาดีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องแยก สีเหมือนเดิม นะครับ สีไหนมีหลายสีนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนมากเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ครับ พวกเครื่องถ่ายเอกสาร พวกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ งานบอร์ด แยกนะครับ บอร์ดนี่ แบบนี้ คัดแยก ส่วนนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ แยกออกมา ไม่ต้องไปแยกอีก ครั้งหนึ่ง นี่ครับ ส่วนงานประเภทที่เรียกแยกยากๆนะครับ พวกอลูมิเนียม แบบนี้ นี่แยกยากนะครับ แกะยากนะครับ นี่